โอ้ยถ่ายแล้วเหี้ยเตะพันเดียว ถ่ายรูป ไปถ่ายคนเสียบ้างดิฝั่งนู้นเออถ่ายบ้างเลย นั่งหน่อยเนี่ย นี่เลียนแบบบ้างเลยเอาไปไง
เกมสิบห้าหรือเกมยี่สิบเอ็ดนี่ สิบห้าได้ไหมมันจะได้แก้ไวๆหน่อย
สิบห้าไป
ไม่งั้นเดี๋ยวมันได้แค่เซตเดียว
นี่ไปที่ไหน
เอ้ย เจอของหนักแล้ว โอ้
ไอ้บอยขี้ไก่
พลังกบ
กบ
ตีใช้พลังกบอีกแล้วเหรอ
พลังเคโล
เกิดอะไรขึ้น
ผีเข้า
วอร์มหน่อยดิวอร์มหน่อยดิเฮ้ย สะบัดแข้งสะบัดขาหน่อยดิ
บอกว่าไม่ได้แดงมะม่วงแน่กูว่า
เออ สมองมันได้ทำงาน กระตุ้นสมองหน่อย
นี่ครับ สภาพคนแพ้ครับเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าอ่า มีเสียงหน่อยเล่นกีฬา
โอ้โห เปิดไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ให้ฟังพระเทศไอสัตว์ เอ้ยจัดไปจานมี่
เถียงเหรอเถียงเหรอ
เออโอ้โหเสียงอย่างเดียวเลย โอ้โหตายอย่างเดียวเลย
เสียไปสี่ห้าพันเหลี่ยมดีดิ จับข้างไหนก็เสีย
ตีเล็ก ตีเล็กบอกอาศัยทีเด็กไม่ได้แล้วต้องกูลงมือเองนั่นแหละ
เหลี่ยมกำลังขึ้นใช่ไหม
ทีเด็กขี้หมามากถ้าพึ่งพาไม่ได้เลย
อาทิตย์หนึ่งไม่เคยมาเล่นเลยใช่ไหมล่ะ อาทิตย์ไม่เคยโดนตะกร้อเลย
มีเสียงหน่อยเด้อ
อาทิตย์ไม่เคยโดนตะกร้อเลยมาเล่นยังไง
ฟาดตะกร้อพ่อมานั่งขุกอย่างนี้ พลังกบ
ไม่ได้เลยตีเล็กตีเล็กชัวร์กว่า มันคันคาย
พันนี่โดนห้าร้อยพันเลย